เราจะได้กินเนื้อ A5 ในราคาที่เข้าถึงได้ เป็นร้านสุกิยากิสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์คันไซแท้ๆและเนื้อเขาก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ อันนี้คือสุดยอดมาก อร่อยมากๆครับ แล้วเนื้อนี่มีความแบบนุ่มแบบสุดยอดจริงๆครับ ผมจะให้ร้านนี้อยู่ในความทรงจำผมตลอดไป แล้วผมจะกลับมาซ้ำอีกแน่นอน hitori shabu ครับผม สวัสดีคุณดูทุกคนครับผมพีทแหละครับวันนี้ผมอยู่ที่มาเช่ทองหล่อซอย4ครับพักเนี้ยผมจะไปกินข้าวคนเดียวบ่อยมากนะแล้วก็อินมากตอนนี้กำลังอินกับชาบูเนื้อวัวจากญี่ปุ่นคือใครเป็นสายเนื้อเนี่ยพลาดไม่ได้เลยแต่ร้านเนี้ยถึงจะเป็นการกินคนเดียวก็เหมาะสมมากๆหรือว่าเป็นการมากินกับเพื่อนหลายๆคนก็เหมาะนะเขาก็จะมีหม้อแยกเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดปัญหาเรื่องใครไม่ชอบแบบไหนอันนี้หมดปัญหาเลยครับแล้วร้านนี้นะครับคือเป็นร้านสุกิยากิสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์คันไซแท้ๆและเนื้อเขาก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะและราคาก็จับต้องได้ด้วยครับกับร้านนี้นะฮะ hitori shabu ครับผม เรามากินเราต้องถามโปรโมชั่นก่อนเนอะนี่สายเนื้อตัวจริงห้ามพลาดโปรโมชั่นมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ถ้ามาใหม่เลยก็จะเป็นโปรโมชั่น upsize ค่ะ
upsize
ใช่ค่ะ ก็คือจากเดิมเนี่ยเนื้อในเซตเนี่ยจานเดียวเขาจะได้แค่
ครับ
120 กรัมเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่ก็คือ ถ้าลูกค้าที่แบบว่าอยากทานมากขึ้น แต่ว่า à la carte เนี่ยก็แพง อันนี้แนะนำเลยค่ะ ก็คือเป็น
upsize
upsize เพิ่มได้
โอ้
ถ้าคนที่ทานเยอะขึ้นมาหน่อยอาจจะเพิ่มแค่ 40 กรัมอย่างนี้ค่ะลูกค้า
อ๋อคือเราต้องสั่งเซตหลักก่อนปกติเนื้อเซตหลักเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ120
ใช่
กรัมถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราอยาก
ใช่ค่ะ
up size
ใช่
จากในเซตเขาเริ่มตั้งแต่40 กรัมราคาเริ่มต้นแค่40 บาทแต่ว่าถ้าเป็น A5 เนี่ยก็น่าจะเริ่มอยู่ประมาณ
99 ค่ะ
99 โอ้ถือว่าถูกนะมีการ up อยู่3แบบคือ up ขึ้น40 กรัมเขาเรียกว่า up size ปกติแล้วก็เป็น mega size คือ up size แบบ240 กรัมแล้วก็คนที่อยากกินเนื้อแบบเยอะๆ up ขึ้นอีก480 กรัม
ใช่
giant size นะครับตอนนี้เนื้อที่ร้านนี่มีอยู่ประมาณ9ส่วน
ใช่ค่ะ
แต่เห็นว่าบอกว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่วันนี้9ส่วนเดี๋ยวเราไปดูเลยเพราะผมอยากให้รู้เหมือนกันว่าเนื้อแต่ละส่วนเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างแล้วความนุ่มความอร่อยของเนื้อแต่ละส่วนเนี่ยมันต่างกันยังไงด้วยคนดูมาเอ้ยอยากกินแบบนี้สไตล์ที่ผมบอกแบบนี้จะได้มาสั่งได้ถูกเข้าไปได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
อ๋อขอบคุณครับไปข้างในกัน ที่เนี่ยเขามีหลายน้ำซุปมากนะครับแต่ผมสั่งแบบ4อย่างที่ผมอยากทานแล้วกันมานะครับในเซ็ตเขาจะมีข้าวญี่ปุ่นให้ มีเป็ดแน่อย่างนี้ให้แต่บางคนเนี่ยชอบคิดครับว่าการมากินที่นี่ถ้าแบบเรากินแบบสุกิยากิญี่ปุ่นไม่เป็นใช่ไหมที่นี่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจะมีพี่พนักงานมาสอนให้ที่จริงเขามีวิธีบอกนะแต่ผมจะให้พี่เขามาทำให้ดูก่อนผมก็เขินเหมือนกันผมก็กลัวผมทำไม่เป็นเหมือนกันนะฮะอธิบายเมนูก่อนดีกว่ามาคนดูจะได้เห็นด้วยว่าที่นี่มีอะไรทานนะครับมาครับครับผมเปิดมานะครับเขาก็จะมีน้ำซุปให้เลือกก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกซุปเนี่ยเขามีหลายซุปมากๆนะครับแต่ผมเลือกมาที่ผมอยากทานแล้วกันนะครับนี่ฮะมีซุปเยอะมากนี่เนื้อมีให้เลือก9ส่วนที่บอกเดี๋ยวไม่ดูเดี๋ยวผมอธิบายทีละอันแล้วกันให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเป็นแบบนี้นี่ไงพวกหมูที่ให้ดูก็มีหลายอันนะให้ดูก่อนแต่เรามาเน้นเนื้อนะวันนี้เราเน้นเนื้อพวกปลาพวกกุ้งอย่างนี้เขาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอาหารทะเลพวกซีฟู้ดอะไรเขาก็มีนะครับผมเขามีวิธีกินอยู่นี่มันจะมีอยู่เปิดเตาตีไข่แล้วก็ทามันหมูลงไปนะครับโรยน้ำตาลเติมน้ำวาลิชิตะแล้วย่างเนื้อคือเขาจะมีเหมือนเกล็ดน้ำตาลเลยสักอย่างเลยที่ผมเห็นนะแล้วก็คีบเนื้อจุ่มไข่จบที่สุกิยากิแบบฉบับคนญี่ปุ่นคือเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีวิธีการกินแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมด้วยคือเอาข้าวลงไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับเพื่อให้คนดูได้ดูด้วยว่าเป็นไงแต่ว่าผมจะให้พนักงานเขามาทำให้ผมทานแล้วกันหูเนื้อ อันนี้เนื้อเขาต้องบอกนิดนึงเขาไม่ได้มาสไลด์นะคือเราสั่งแล้วเขาค่อยสไลด์ออกมานะครับเป็นแบบไม่มาช้ำแน่นอนนี่
ตัวนี้เป็นเนื้อชาโลเล่ค่ะจากฝรั่งเศส
เนื้อชาโลเล่จากประเทศฝรั่งเศสครับผมนี่เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นคุรุเกะวากิวจากออสเตรเลียครับ น่าสนใจแต่สองอันนี้แค่นี้ก็ต่างกันแล้วเนื้อจากฝรั่งเศสกับเนื้อจากออสเตรเลียเนื้อโจโรสึ A5 ครับผมนี่ดูมันแทรกครับ ชาบูตง A5 จากประเทศญี่ปุ่นครับ ขนาดวางด้วยกันจากญี่ปุ่นนะแต่ละส่วนก็คือแตกต่างกันตัวลายเนื้อก็แตกต่างกันเนื้อคาตะโรสุจากประเทศญี่ปุ่นครับนี่เป็นเนื้อที่เขาเพิ่งนำเข้ามาใหม่อนาคตเนี่ยเขาจะทำนำเนื้อเข้ามาเยอะกว่านี้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบเป็นสายเนื้อเตรียมตัวฟินได้เลยมาอีกแล้วอันนี้คือส่วน
ชินทามะ A5 ค่ะ
อะไรนะครับ
ชินทามะค่ะ เป็น A5 เหมือนกันค่ะ
ชินทามะ A5 ครับนี่ครับดูส่วนเนื้อนี่ญี่ปุ่นหมดแล้วแต่ดูว่า texture ของเนื้อนี่แตกต่างกันจริงๆนะครับ
ตัวนี้เป็นซอสพอนสึค่ะ
นี่ซอสพอนสึนะครับ
ตัวนี้เป็นซอสงาค่ะ
อันนี้คือซอสงานี่ครับพอนสึกับซอสงา
อันนี้เนื้อดำจากเมืองอากิตะค่ะ
เนื้อดังจากเมืองอาคิตะครับอาคิตะ A5 ฮะ บอสวางไว้ที่มือมึงไม่มีนี่วางไว้อย่างนี้ มืออยู่เนี่ย นั่นแหละตลอดเลย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
วางให้เลยวางให้เลย
ตัวนี้เป็นซอสพอนสึ spicy ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
มันต่างกับพอนสึปกติยังไงครับมันจะเผ็ดกว่าเหรอ
มีรสชาติมากกว่าค่ะ ตัวนี้จะทานคู่กับน้ำซุปมันกุ้งโดยเฉพาะค่ะ
อ๋อนี่คือน้ำซุปมันกุ้ง
ใช่
ตื่นเต้นมากผมต้องกินยังไงผมควรต้องกินอันไหนก่อน
ถ้าเป็นชาบูชาบูแนะนำว่าน ผักเนื้อแข็งลงไปก่อนนะคะ
ถ้าเป็นชาบูหมายถึงทุกอันเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะชาบู
ถ้าเป็นหม้อที่มีน้ำเนี่ยเอาผักที่มันแข็งอยู่ลงไปต้มก่อนจัดให้หน่อยครับ อ๋อที่จริงไม่ได้เทหมดนะค่อยๆใส่ทีละนิดๆหน่อยๆเนาะ
พี่ครับผมถามหน่อยไอเนื้อแบบแต่ละส่วนอ่ะมันควรกินกับ
ค่ะ
ไอพวก
มันควรกินกับอะไรน้ำซุปต่างกันไหมเนื้อแต่ละส่วนเนี่ยเราควรกินกับน้ำซุปไหนอะไรยังไง
จริงๆทานได้หมดนะคะอยู่ที่ชอบได้เลยค่ะ
เขาบอกแล้วนะเขาไม่ได้บังคับเรากินเราชอบน้ำซุปแบบไหนหรือชอบเนื้อแบบไหนเรากินได้เลยนะครับ เยี่ยมผมรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบเนื้อแต่ละส่วนไม่เหมือนกันเอาที่แบบคนมาที่นี่แล้วเขาฮิตมากเขาชอบกินอะไรกัน
ถ้ามาที่นี่นะคะอาคิตะค่ะก็คือแนะนำเลยใช่ค่ะ
ตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้นะ เราทานเนื้อเปล่านะครับ โอ้ เอ้ยตะกี้คือมันมีความนุ่มมากแล้วมันก็ละลายไปเลยตอนที่ผมยังไม่ทันเคี้ยวเลยนะครับมันมีความละมุนมากๆอันนี้คือเนื้อตัวใหม่เนาะลองดูครับจิ้มกับพอนสึนะครับ
ใช่ค่ะคาตาโร
พยายามจะอยู่หน้าตัวใหญ่ แต่หน้า
ตัวใหม่นุ่มแต่ว่าเมื่อกี้นุ่มกว่าอันนี้มันจะมี texture ของตัวเนื้อมากกว่าตัวมันนิดนึงความแทรกของมันมันจะน้อยกว่านะครับแต่ว่ามันก็ฟินทั้งคู่เลย นี่ผมอยากให้ดูตัวนี้ครับเพราะว่าผมว่าตัวนี้น่ากินมากอ๋อเสร็จแล้วอย่างนี้ครับ พอเริ่มร้อนเขาก็จะเอามันหมูเนี่ยทานี่คือวิธีที่ถูกต้องนะทาลงไป
ก็นำน้ำตาล
พอทาทั่วแล้วนะแล้วทำไงต่อครับ
เป็นน้ำตาลชูซาลาโตะค่ะ
ชูซาลาโตะมันคือน้ำตาลอะไรครับน้ำตาลญี่ปุ่นเหรอ
เป็นน้ำตาลใช่ค่ะของญี่ปุ่นค่ะเป็นตัวที่ทำตัวนี้โดยเฉพาะเลย
นี่ครับ
อากิตะ
เอาอาคิตะครับ โอ้เสียง ASMR พอเสร็จแบบนี้นะครับแล้วก็ โอ้โห อันนี้แล้วแต่ความสุขที่คนจะชอบนะว่าชอบแบบไหนนะครับ มันจะมีความหวานของน้ำตาลตัวนี้อยู่พอน้ำตาลมันเข้าไปชุ่มที่เนื้อกับตัวน้ำเขาเรียกว่าน้ำอะไรครับที่ราดไปเมื่อกี้
น้ำซุปวาริชิตะ
น้ำซุปวาริชิตะเนี่ยพอมันเข้าไปแล้วมันหอมมากทุกคนแล้วมันแบบคือแม่งโคตรเข้ากัน
นี่
ต้องทุบไข่ยังไงครับนี่
ดิฟกับไข่นะคะ
แล้วก็ดิฟกับไข่ได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วทานไปเลยหรือว่าทานกับข้าว
อันนี้คือทานเนื้อเข้าไปก่อนแล้วก็ทานข้าวตามได้เลยค่ะ
ไม่ได้นะจะมารวมไม่ได้นะ
อันนี้คือสุดยอดมากอร่อยมากๆครับแล้วเนื้อนี่มีความแบบนุ่มแบบสุดยอดจริงๆครับเขาบอกอันนี้ครับจะนุ่มเหมือนหมอนเลยครับ ไป ยังไม่มี
อ้าวจบ
ที่กูกินไปแล้วเหรอมันกลืนลงไปเลยอ่ะมันไม่ดันเคี้ยวเลยมัน
มีชื่อเล่น
อันนี้ก็กินยังวะ
ยังไม่ได้กิน
ยัง
สิ่งที่ผมใส่ไปคือเนื้อคนละส่วนกันนะที่จะต้องกินนะครับ
ชอบอันไหนสุดที่กินกับซุกี้ยากิอ่ะที่พี่กินมา
ชอบทุกอันเลย มันไม่มีคำว่าชอบที่สุดเลยว่ะตอนนี้ อันนี้ครับคุโรกิวากิวครับผม
เวลาที่รู้สึกว่าน้ำซุปมันหวานไปหรือว่าเค็มไปนะคะ ค่อยเติมน้ำเปล่าลงได้
พอตัวมันแทรกที่มันน้อยกว่าความนุ่มอาจจะสู้ไม่ได้นะครับแต่เราจะได้ texture เนื้อมากขึ้นผมก็แทบไม่ได้เคี้ยวเหมือนกันเพราะไงก็นุ่มอยู่ดีแต่มันจะมีความนุ่มที่มี texture ของเนื้อมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ครับเป็นคารุบิ A5 ครับ นี่ครับพอนสึ spicy เหมาะกับการทานกับน้ำซุปมันกุ้งครับ เข้มข้นกว่าพอนสึปกติจัดจ้านเลยนะ ชาโลเล่ครับจากประเทศฝรั่งเศส ระหว่างน้ำซุปญี่ปุ่นกับ นะ ด้วยความที่มันแทรกเยอะบางทีบางคนกินเยอะไม่ได้ก็จะเลี่ยนใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้ยังมีความรู้สึกว่าเป็นเนื้อที่ texture ที่มันไม่ได้มันไม่ได้เลี่ยนมากไม่ได้เคี้ยวเหมือนกันก็ยังมีความนุ่มแต่ว่ามันยังมี texture ความสากๆของเนื้อที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยทานง่ายนะครับ ชินทามะ A5 ครับผม ดี ชอบ แล้วที่นี่ต้องบอกนิดนึงสิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับบรรยากาศที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆแล้วที่นี่ยังให้บริการที่ดีด้วยพนักงานในยิ้มแย้มนะครับมาเสิร์ฟด้วยความแบบ พอเราเห็นบรรยากาศดีๆแอร์เย็นๆนะครับแล้วก็พนักงานบริการดีๆแบบนี้มันทำให้เรามันรู้สึกดีนะ จริง
เป็นเนื้อคาตาโรสุ
ๆมี upsize มาให้เหรอครับ
Up size ค่ะ ตอนนี้ up size 40 กรัม
อันนี้คือการ up size มา 40 กรัมครับ ปกติเนี่ยคนเราเนี่ยมา 1 เซตแล้วก็สั่ง 1 เซตใช่ป่ะ แต่ผม up size อย่างเงี้ย up size 40 กรัม ตั้งแต่ 40 กรัม 240 กรัมถึง 480 กรัมเนี่ย ถ้าเรามาเป็นคู่ คือคุณสามารถเลือก up size ทั้งคู่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือก up size คนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เหมือนมาแบ่งกันมาแชร์กันกินก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ มีทางเลือกให้คนได้เลือกเยอะอยู่นะครับ
นอกจากโปร upsize ก็ยังมีเนื้อน้องใหม่ คาตะโรสุ A5 ในราคาโปรโมชั่น 595 ต่อเซต ถึง 18 ตุลาคมนี้เท่านั้น อย่าลืมมาลองกันนะ
อันนี้คือการ up size 240 กรัมเดี๋ยวอันนี้วาง
ตัว up size 240 กรัมขึ้นไปนะคะ ก็คือจะเสิร์ฟเป็นเนื้อจานปกติก่อน แล้วก็ up อีก 240 กรัม
โอ้ ไม่ใช่นึกก็รวมมาใช่ป่ะไม่อันนี้คุ้มจริงก็เนี่ยผมถึงบอกว่าการ upsize เนี่ยบางคนนึกว่า up จากจานเซตปกติ เปล่าครับเขาให้เซตปกติมา120กรัมแบบนี้ใช่สมมตินะอันนี้คือ240กรัมที่ upsize ขึ้นมาเยอะมากนะทุกคนและราคาถือว่าเข้าถึงง่ายด้วยแล้วก็ถือว่าดีครับ นะ น่าจะสดได้นะอันนี้คือ up อุ้ย
อันนี้เป็น upsize 480 กรัม
40 240 480อย่างที่ผมพูดนะเขาไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียวครับเขายังมีซีฟู้ดด้วยครับอันนี้เป็นกุ้งฮะนี่ รู้เหตุผลอย่างว่าเหมาะทำไมเหมาะกับสำหรับคนโสดหรือคนที่มากินคนเดียวผมขออธิบายเลยนะครับเราสามารถทำตามใจตัวเราเองได้บางคนชอบกินเค็มบางคนชอบกินหวานเนี่ยว่าอย่างผมจะกินอยากใส่มันกุ้งเงี้ยจูนก็บอกพี่ใส่นี่ดิก็ผมไม่อยากกินผมจะใส่อย่างเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยแหละคือเหตุผลแต่มันก็คือการมากินกับเพื่อนฝูงก็ได้แต่มันแยกหม้อเราสามารถตามใจตัวเองได้ คอนเซ็ปต์ของทางร้านนะครับมาจากวัฒนธรรมหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับที่ชื่อว่าโอ hitori ซามะนะฮะเป็นวัฒนธรรมที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรมต่างๆคนเดียวครับทางร้านเขานำคำว่า hitori ที่แปลว่าคนเดียวมาทำเป็นคอนเซ็ปต์ร้านครับเปรียบเสมือนตัวกลางผ่านมื้ออาหารนะเพราะเขาเชื่อว่าความสุขเนี่ยเกิดได้ง่ายด้วยตัวเองนะครับฟังดูอาจจะเหมือนแบบไม่มีใครคบหรือเปล่าแต่ความจริงเนี่ยไม่ใช่ครับเพราะว่าการกินคนเดียวเนี่ยมีข้อดีเหมือนกันนะอย่างที่ผมพูดนะครับก็เราจะกินหรือหยุดกินตอนไหนก็ได้ตามใจเราใช่ป่ะหรือเรากินของที่เราชอบโดยที่ไม่ต้องมีปัญหากับใครก็ได้ฮะและที่นี่เขาเป็นระดับแบบ master ด้านเนื้อพรีเมียมระดับ A5 เลยนะครับคัดสรรเนื้อจากแหล่งกำเนิดชั้นเยี่ยมจากเมืองอาคิตะนะครับมาให้เราได้กินกันนะถ้าใครอยากสัมผัสเนื้อดีๆหรือประสบการณ์ดีๆกับการกินเนื้อแบบนี้นะต้องที่นี่เลยครับ hitori shabu ครับสุดยอด อันนี้คือเขาคือวิธีอะไรนะครับ
เป็นการจบมื้ออาหารของ ชาบูชาบูนะ
อ๋อเป็นการจบมื้ออาหารของชาบูชาบูนะ ขอน้ำมันนี่เทข้าว ข้าวต้มญี่ปุ่นต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมครับ
ตัวนี้น้ำซุปอร่อยอยู่แล้วค่ะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ในปกติในเซตชาบูเนี่ยจะไม่มีไข่สดให้นะคะคุณลูกค้าสามารถ
ครับ
add on ไข่สดเพิ่มได้ค่ะเพื่อเพิ่มความอร่อย
เราก็สั่งไข่สดเพิ่มได้เพื่อทำแบบ add on เพิ่มไปเพื่อทำให้มี texture นะ โอ้ ผมนึกว่าการกินใสๆนะครับอันนี้คือกินแบบข้นๆเลยนะ อ๋อนี่ใส่เพิ่มรสชาติใส่ต้นหอมเข้าไป โอ้ ดูดีเลยนะ เฮ้ยแต่สดชื่นจริงมันเหมือนแบบตัวเบสน้ำซุปเขาอร่อยอยู่แล้วอะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันกินง่ายไม่ได้เหมือนกับการกินโจ๊กซะทีเดียวนะแต่ว่ามัน มีความฟินอีกแบบนึงอะยิ่งถ้าเราต้มเนื้อมากกว่านี้ มันจะมีความ หวานหอมของเนื้อได้เยอะกว่านี้ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ ดีเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราดูเขาทำข้าวผัดถ้าเป็นหม้อเขาเรียกว่าหม้อสุกี้ยากิทำเป็นข้าวผัดครับ ข้าวผัดกระเทียมใส่เยอะไหมครับ
ประมาณ2ช้อน
1ช้อนครับ2ช้อนครับ หอมมาก เห็นไหมฮะ น้ำตัวนี้มันมีความหวานและเค็มพอผัดกับซอสอะมันยิ่งทำให้อร่อยนะอร่อยมากเพราะมีกระเทียมเติมเข้าไปด้วยมันจะมีความเผ็ดกระเทียมกับหอมกระเทียมเนี่ยเข้ามาคลุกเคล้าไว้ด้วยมันจะยิ่งให้เข้ากันมากดีครับ นี่ เนื้อ แล้วบอสกินข้าวตัวนี้ดูดิอะลองคิดถึงตอนที่เนื้อมันจุ่มอันนี้ไปแล้วอะความเข้มข้นอย่างเงี้ยมันเข้าไปซึมในเนื้อ มันอร่อยมันหวานหอมอะ
ไม่เค็มนะ
ไม่เค็มแต่ว่า
ตอนแรกนึกว่าจะเค็มไม่
ไม่แต่พอมันกินกับเนื้อแล้วไอ้ตรงกลมกล่อมตัวเนี้ยมันไปเกาะกับเนื้อมันยิ่งโคตรอร่อยอะแล้วร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมรู้สึกว่า มันตอบโจทย์มากเพราะว่าหนึ่งผมบอกเลยครับสไตล์การแต่งร้านเรียบๆง่ายๆเป็นเหมือนเรามากินที่ญี่ปุ่นเลยแล้วก็พนักงานเนี่ยต้องบอกว่าดูแลอย่างดีบริการอย่างดีและที่สำคัญนะครับเราจะได้กินเนื้อ A5 ในราคาที่เข้าถึงได้นะครับแต่เขาไม่ได้มีแค่เมนูเนื้ออย่างเดียวยังมีอาหารทะเลด้วยแล้วก็ยังมีหมูนะครับมีของทานเล่นอย่างอื่นด้วยนะครับจริงๆก็อยากให้ลองนะครับผมจะให้ร้านนี้อยู่ในความทรงจำผมตลอดไปแล้วผมจะกลับมาตามแน่นอน โอเคครับฝากไว้นิดนึงครับถ้าใครอยากจะมากิน hitori shabu นะครับตอนนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด13 สาขาและสาขาที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับคือมาเช่ทองหล่อซอย 4 ชั้น 2 นะครับถ้าคุณใกล้สาขาไหนเนี่ยคุณลองไปสาขานั้นเลยครับรับรองว่าฟินทุกสาขาแน่นอนแต่ผมขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะร้านเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มทุกวันนะครับผมลองเข้าไปดูครับแล้วก็ใครที่เคยกินแล้วรู้สึกเหมือนผมไหมก็คอมเมนต์มาบอกถ้าใครยังไม่เคยกินผมบอกเลยครับขอให้คุณลองมีสักครั้งกับร้านนี้รับรองคุณจะลืมไม่ลงนะเหมือนที่ผมเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในความทรงจำผมแล้วนะครับร้านนี้คือเจ๋งมากครับชอบครับ hitori shabu ครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ